สถานที่ท่องเที่ยวการราชบุรีสวนผึ้งครับมาเดิน ดูชมกันครับ สวนผึ้งครับ ผมก็เดินไปที่ หลวงพ่อชินราชครับ ชินราช ชินราชพอดีกำลังเดิน ไอแถวนี้อยู่ครับ เดินในห้วยช้างช้างไอ บ้าน หนองหมี่เราช้าง ช้างผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อย ครับ เดินไปเรื่อยแล้ว ก็ไปที่ไอจุดชมวิว สวนผึ้ง สวนผึ้ง จุดชมวิวสวนผึ้ง แล้วก็ไอ ตรงนี้ไอ แถวสวนผึ้ง จุดชมวิวนะครับจุดชมวิว เดินมา จุดชมวิว นี่ จุดชมวิว จุด ชมวิวไอ สนามกีฬา การบินไอ ราชบุรีครับ จุดชมวิว วิวตรงนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจมากครับ ผ่านที่ ครับ จุดชมวิวครับ ไม่รู้เจ้าหน้าที่อยู่เปล่า กลัวเจ้าหน้าที่อยู่ เราก็เดินไปแค่นี้ครับ ตอนที่ ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่าครับ เพื่อเขาอยู่ไม่กล้าไปจุดชมวิวเขาสนนะครับ เขาสนนะครับ เขาสนนะครับ ไม่กล้าเดินเข้าไป <laughs> กลัวเขาอยู่กลัวเจ้าหน้าที่อยู่ โอเคครับ การท่องเที่ยวการ ราชบุรี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันครับ